แป๊บเดียวประมาณสิบห้านาที ฮัลโหล มีใครดูไหม คือจะมีคนดูหนูไหม เพราะว่า ทุกคนน่าจะไปเขาน์ดาวน์กันอยู่ ใช่ ฮิฮิ จะมีคนดูไหม สวัสดีครับ สวัสดีไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันบ้าง วันนี้เป็นไงบ้างคะ อันนี้จะเป็นไลฟ์สุดท้ายของปีนี้ แล้ว ใช่ เย่ <laughs> สวัสดีฮะ เป็นไงกันบ้าง วันนี้หนูไปเต้นในบ่อบอลด้วยทุกคน คือแบบ สนุกมากไปเลยแบบไม่เคยทำมาก่อนค่ะ เด็กๆ มีหมูเด้งด้วย <laughs> อุ้ยเห็นหน้าไหม หมูเด้ง ตูดหมูเด้ง <laughs> สวัสดีฮะ เขาดาวที่นี่ ที่ไหน หนูเขาดาว หนูจะไปนอน <laughs> เขาดาว หนูอยากไลฟ์บนรถ ฮัลโหลครับ โยโย่ บ่อบอลเป็นไงบ้าง ก็คือ ฟินมาก เพราะว่าตอนแสดงเสร็จหนูลงไปเล่นข้างล่าง ก็คือ ฟินมาก แล้วหนูก็ เผลอปาบอล โดนหน้าแอล โดนจมูก แล้วแอลก็งอนหนูไปแล้ว แล้วหนูก็บอกว่า งอนะ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แต่ว่า ก็หายแหละ ไม่ได้งอน จริงจัง ใช่ คือแบบว่าแฟนคลับเยอะมากเลย ดีใจมากที่ทุกคนมาดู แบบว่าเห็นยืนกันไปถึงชั้นบนเลย แล้วก็ มีแฟนคลับตัวจิ๋วด้วยในบ่อบอลทั้ง ทั้งตัวจิ๋วจริงและตัวจิ๋วปลอม <laughs> จริงๆเมื่อเช้าหนูไปหาหมอมาด้วยค่ะ หนูไป หนูไป follow up มา แล้วก็หมอบอกว่า หนูบอกหมอว่าหนูไม่เป็นไรแล้ว อาการดีขึ้นแล้ว ก็คือ ปีหน้าหนูจะกลับมาซนได้ต่อ <laughs> จริงๆตอนนี้คือที่บ้านหนูมาเขาดาวกัน สักที่หนึ่ง เป็นความลับ แต่ว่าคือคนมันเยอะมาก หนูก็เลยบอกว่า บอกเพราะว่าหนูขอนั่งไลฟ์ในรถ คือแบบคนเยอะมาก แต่ว่าหนูว่าน่าจะเป็นไอเดียของน้องมากกว่าที่อยากดูคอนเสิร์ต แต่ว่าหนูแบบคนเยอะอะทุกคน ก็คือมานั่งไลฟ์อยู่ในรถนะ นั่นแหละ ก็คือ ก็คือ ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับหนูมา ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าสำหรับใครบางคนที่อยู่มา ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม ที่หนู เดบิวต์เลยใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ ปีหน้าก็ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็อยู่ด้วยกันกับหนูไปนานๆเลยนะ หนูแบบว่า อยากอยู่กับทุกคน ไปนานๆมากๆ แล้วก็ ไม่รู้สิ รู้สึกว่าพอมีทุกคนอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ อืม วันนี้มีหมูเด้งด้วย ใช่ คนเยอะมากเลย ยังอยู่งานเหรอ ไม่ได้อยู่แล้วครับ หนูมาเขาน์ดาวน์แถวบ้าน แต่ว่า หนูไม่อยากลง <laughs> หนูไม่อยากลงจากรถอะ คนเยอะอะ อะไรหนูก็ ขอบคุณมากๆที่อยู่กับหนู จริงๆนะ แบบว่า หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าแบบว่า ไม่มีทุกคน หนูจะ เต้นให้ใครดู ใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยทุกคนเป็นกำลังใจ ที่ยิ่งใหญ่มากๆให้หนู เลย จริงๆมันมีตอนหนึ่งหนู น้ำตาจะไหลเลยตอนไฮทัชเนี่ยแหละ มีแฟนคลับเดินมาบอกหนูว่า แบบว่าถ้าเหนื่อยหรือว่าถ้ารู้สึกไม่ดีก็มีกำลังใจก้อนโตๆมาให้หนูเลยนะ หนูก็แบบว่า ขอบคุณจากหัวใจจริงๆ จะร้องไห้เลยแต่ว่าฮึบไว้ก่อน หนูว่า ช่วงที่หนูป่วยอะไรอย่างงี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็สู้ไปด้วยกันนะ และไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตาม เข้าใจไหม ไม่ได้จะมาดึงซึ้งอะไรหรอกนะ แค่จะมา ขอบคุณที่น่ารักกับหนูมาโดยตลอดเลยนะ วันนี้หนูแบบว่า สนุกมากเลยเพราะว่ามีเด็กน้อยมาดูด้วย รู้สึก ว่า รู้สึกว่า เราได้เล่นกับเพื่อนวัยเดียวกัน <laughs> วันนี้หนูไปหาหมอ แล้วคุณหมอก็ถามว่า ปีใหม่ไม่ไปเที่ยวไหนหรอคะ นี่หนูเอามาหมูเด้งมาอวดนี่ น่ารักไหมหมูเด้ง ปีใหม่ไม่ไปเที่ยวไหนหรอคะ หนูก็เลยบอกว่า คือจริงๆในหัวหนูคิดว่า อ้าว ก็หมอนัดนี่นา <laughs> หนูก็เลยบอกว่า อ๋อ หนูมีโชว์ มีแสดงสิ้นปีค่ะ เขาดาว โอ๊ะ ปวดคอ โอ๊ะ ปวดคอ แล้ว เขาแล้วเขาก็ถามหนูว่า โชว์แบบว่าแสดงโชว์แบบ อะไรอย่างงี้หรอ หนูก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบอะไร หนูก็เลยบอกว่า อ๋อ หนูเป็น บี เอ็น เค ค่ะ คุณหมอรู้จักไหม แล้วหมอก็บอกว่า รู้จัก พี่ชื่อ คือหนูอ่ะ คือหนูอ่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้จะบอกแหละว่า หนูก็ไม่รู้ ถ้าหนูบอกว่าหนูทำงาน เขาก็น่าจะงง เพราะว่าหนูเพิ่งอายุยี่สิบเอ็ด เขาก็จะงงว่าหนูทำงานอะไร เป็นเด็กทำงานขนาดนี้เลยหรอ อะไรเงี้ย หนูก็เลยบอกให้เขาฟัง แล้วคุณหมอน่ารักมากเลย เพราะว่าคุณหมออะ แบบ หนูว่าคุณหมอเขาควรเป็นหมอเด็กนะ คือเขาเป็นหมอผู้หญิงแล้วเขาแบบน่ารักมาก คิดว่าแบบหนูเป็นเด็ก คือเขาไม่ได้คิดว่าหนูเป็นเด็ก แต่ว่าแบบว่าหนูเรียกตัวเองว่าหนู แล้วก็แบบหนูแบบ คือตอนที่หนูไปหาตอนแรก คือหนูรู้สึกว่า หนูอะแบบว่า หนูก็เล่าให้เขาฟังเหมือนแบบว่าหนูเป็นเด็กคนหนึ่ง <laughs> ตอนพี่พยาบาลเจาะน้ำเกลือหนูก็ร้องไห้นะ หนูไม่รู้ว่าพี่พยาบาลบอกหมอหรือเปล่า นั่นแหละ หนูก็เลย เขาก็เลยเหมือนหมอเด็กมากสำหรับหนู หนูก็เลยรู้สึกว่าคุณหมอเขาใจดีมาก เขาควรเป็นหมอเด็ก นั่นแหละ แต่ว่าเขาก็น่าจะเป็นหมออายุรกรรมนะ หนูเดา อืม ก็มาบอกผู้ปกครองทุกคนครับว่าหนูดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องห่วง วันนี้หนูไปซนมาในบ่อบอลด้วย หนูอุ้มแม่หนู หนูจับพี่เชอ แล้วก็พี่เชอตอนแรกจะไม่ยอมเล่นแล้วหนูก็เลยกอดพี่เชอ หนูก็มาเล่นด้วยกัน นั่นแหละ จริงๆ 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 วันนี้จะพูดว่าอะไรนะ อ๋อ วันนี้หนูเขาดาวไปแล้ว เพราะว่าวันนี้หนูไปเขาดาวโลกใต้มหาสมุทรโลกใต้บาดาลมา เวลามันเดินเร็วกว่าปกติค่ะ <laughs> ก็คือมันเป็นธีมของงานเนี่ยแหละ แล้วมันเป็นงานแบบสำหรับน้องๆเด็กๆไง เขาก็เลยเขาดาวไปตั้งแต่หกโมง <laughs> เขาดาวไปตั้งแต่หกโมงเย็น ถือว่าเป็นทำให้น้องไม่ต้องนอนดึก หนูก็ไม่ต้องนอนดึกเหมือนกัน ก็คือหนูเขาดาวไปแล้ว แต่ว่าหนูเขาดาวในโลกใต้บาดาล <laughs> หนูไม่ได้เขาดาวในชีวิตจริง คือหนูไม่ชอบคนเยอะเลยอะ หนูไม่เคยมีแผนในหัวเลยว่าหนูอยากไปเล่นสงกรานต์หรือว่าแบบไปเขาดาวที่ไหน เพราะว่าคนมันเยอะมากๆ แบบมากๆ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่เหมือนกันนะ คือแบบหนูไม่เคยมีแผนเลยว่าหนูจะเขาดาวในที่ที่คนเยอะอะ คือแบบ โอ๊ย หนูปวดคอ หนูว่าหนูต้องทำอะไรผิดสักอย่าง นั่นแหละ หนูก็เลยแบบ คือหนูอะก็อยากดูพลุดูอะไรอย่างงี้ แต่ว่าหนูแบบรู้สึกว่า คนมันต้องเยอะมากแน่ๆเลย อืม เวลาใต้ทะเลไม่เท่ากับโลก ใช่ เราแบบเขาเดาไปก่อน เราเป็นเจ้าหญิงนางเงือก คือน้องเรียกหนูว่าแอเรียล หนูแอบงง ชื่อหนู มัน มันไม่ใช่ชื่อที่น้องจะจำได้อะ หนูรู้แล้ว ถ้าเราต้องแบบ เราต้องตั้งชื่อ ถ้าสมมติว่าเราตั้ง stage name เราต้องตั้งชื่อให้ติดหูเด็กน้อย หนูจะชื่อว่าน้องปานิโม <laughs> ล้อเล่น ตกหมอนนะเปล่า จริงด้วย คนเยอะไม่เท่าไหร่ไม่ชอบรถติด คือหนูอะไม่ชอบการที่เราต้องไปเดินเบียดกับคนอื่น ไม่รู้ทำไม แต่ว่าหนูแบบ หนูไม่ชอบอะ คือแบบว่าคอนเสิร์ตอะ คือหนูไปคอนเสิร์ตบ่อยใช่ไหม แต่ว่าหนูอะไม่ค่อยไปคอนเสิร์ตแบบว่าคอนเสิร์ตที่เป็นแบบงานดนตรีหรือว่างานที่แบบเทศกาลดนตรีอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูจะเก็บตังค์ไปแต่คอนเสิร์ตศิลปินที่หนูชอบที่เขาแบบนานๆจะมาที ใช่ไหมคะ หนูก็เลยจะยอมทนคนเยอะไปนิดนึงก็ไป แต่ว่าแบบถ้าปกติแบบว่า เฮ้ย วันนี้ที่นี้มีงานไปไหม หนูก็จะไม่เอาคนเยอะ อืม หนูชอบแบบดูไฟดูแบบแสงสีอะไรตอนกลางคืนนะ แต่ว่าถอนั่งดูอยู่ในรถแล้วขับรถผ่านเฉยๆ อืม ขาวดาวนะบ้านคนเดียว หนูคิดถึงตอนที่แบบปกติปีใหม่หนูจะไปโคราช เป็นบ้านของญาติที่แบบว่าเขามีบ้านที่อยู่บนภูเขาอะ แล้วหนูก็ชอบไปอากาศหนาวๆแบบหนาวมากแบบสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไปไปปิ้งมัชเมลโล่ไปกินหมูกระทะ อืม คือมันสนุกมาก แต่ว่าช่วงนี้มีวันนี้ข้างเอ๊ะปีนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าแม่บอกว่าคุณยาย คุณยายไม่สบาย คุณยายเดินทางไม่ไหว ก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยอยู่กรุงเทพอืม ใช่แล้วแบบตรงนั้นมันก็เห็นพลุด้วยแบบว่าเวลาในเมืองจุดพลุอะมันก็มองเห็นเพราะว่ามันอยู่สูง ใช่บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วหนูก็ไปกับญาติ คือหนูอะเป็นแก๊งที่โตที่สุดในลูกพี่ลูกน้องหนู ก็ไม่โตหรอก คือมีพี่ชายสองคนที่โตกว่าหนู แต่ว่าพี่ชายเขาไม่ไม่ไม่เขาโตเกินไปแล้วอะเขาโตแบบเรียนจบแล้ว แต่ว่ามันยังมีแก๊งที่แบบเรียนอยู่ ก็จะหนูก็จะเป็นหัวโจกเพราะว่าหนูโต <laughs> หนูโตที่สุดแล้วหนูก็จะเล่น คือหนูยังมีคลิป หนูไปดูในโทรศัพท์แม่เครื่องเก่าใช่ไหม คือแบบมีหนูกับน้องๆ แบบญาติหนูอะเต้นคุกกี้เสี่ยงทายด้วย คือหนูสอนน้องเต้นแล้วแบบตอนนั้นหนูน่าจะอยู่ประมาณมสองมสามได้อะ คือเด็กมาก มากมากแล้วแบบเต้นอยู่ที่บ้านนี้แหละค่ะ ที่แบบใส่แบบใส่โค้ทอะใส่ไม่ใช่โค้ทใส่เสื้อกันหนาวอะที่แบบเสื้อกันหนาวที่มันเป็นแบบผ้าหนาๆ แล้วก็เต้นคือหนูดูคลิปแล้วหนูตลกมาก คือไม่คิดว่าเด็กคนนั้นจะมาเป็น บี เอ็น เค ใช่เป็นพี่ใหญ่แล้วไปสอนน้องเต้น เต้น เราเต้นผิดอะตลกมากคุกกี้เสียงไทายคือเต้นคร่อมจังหวะไปหมดนั่นแหละ อืมก็แบบคิดถึงมากตอนนี้ก็คือโตกันหมดแล้วอะหนูแบบอยู่ปีสาม น้องแบบขึ้นปีหนึ่งแล้วก็แบบมีปีสองแบบอยู่แบบโตกันหมดแล้วตอนนั้นยังมาเป็นเด็กตัวจิ๋วๆอยู่เลย อืม ทำไม ทำไมพูดตัวเองคือฮะ กลับไปสอนใหม่แหละใช่เพราะว่าเราเราเซียนแหละ นั่นแหละทุกคนก็คือนั่นก็คือแบบปีใหม่ ของหนู ในปกติทุกๆวันไม่ใช่ทุกๆวันทุกๆปี แต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้ไป ก็ไม่เป็นไร ไว้ปีหน้าฉลองคือทุกคนรำคาญหนูไหมคือหนูยังรำคาญตัวเองเลยที่หนูแบบจัดหน้ามาไม่เลิกสักที นั่นแหละก็คือ อุ้ย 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 นั่นแหละ ก็คือจัดหน้ามาไม่เลิกสักที คือมันตลกมากคือแบบว่าจะเล่าให้ฟังตอนไฮทัชอันนี้คือไม่เกี่ยวนะแต่ว่าคือแฟนคลับอะถามว่าเป้าหมายปีหน้าคืออะไร ใช่ไหม คือหนูก็ลืมไปเลยว่าแบบในหัวคือจะตอบว่าเอ้ย สิมาสืบไหมอะไรอย่างงี้ <laughs> จีอีหรอแต่ว่า คือตอนนั้นมันตลกอะหนูนั่งข้างพี่เข้าฟ่างหนูอะไรพูดไปว่า รองกัปตันอะไร <laughs> อย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบว่าแฟนคลับหนูอะก็เดินไปบอกพี่เขาฟังทันทีอะแล้วคือแบบตลกมากแต่ว่าตอนนี้พี่เขาฟังเป็นลูกหนูแล้วหนูแบบเป็นแม่พี่ฟางดังนั้นใครที่เป็นแม่หนูก็ต้องเป็นยายพี่ฟางด้วยหรือว่าถ้าใครที่เป็นลูกหนูก็ต้องเป็น พี่น้องเป็นน้องสาวของพี่ฟางคือแบบตลกอะคือท้าทายอำนาจมาก เออ คือท้าทายอำนาจมาก ก็ ไม่รู้ อ่ะ manifest ไป อืม <laughs> ตลกอะนั่นแหละไม่อะไร แล้วก็ ตอบแบบปันๆ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็จริงๆเป้าหมายปีหน้าของหนูก็คือ หนูอยาก เห็นหน้า <laughs> ทุกคนไปเรื่อยๆนะ จริงๆ คือมันดูแบบ มันดู มันดูแบบว่าธรรมดาใช่ไหม มันดูเบสิกมาก แต่หนูรู้สึกว่า แบบถ้าหนูได้เห็นหน้าทุกคนไปเรื่อยๆ มันก็คงจะดี แล้วก็แบบว่า มันก็ยังทำให้รู้อยู่ว่าเราก็ยังได้กันใช่ไหมคะ หรือว่าทุกคนก็จะไปหาเพื่อพาเพื่อนมาใหม่ก็ได้ แล้วก็ทำให้ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นก็ได้ แบบนี้ก็ย่อมได้ อืม ก็คือ นี่คือเป้าหมายในปีหน้าของหนู หนูอยากอยู่ทนตลอดไป แล้วก็อยากทำให้ครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นด้วย อือฮึ นี่แหละครับ มีหมูเด้งด้วย ยูหมูเด้ง ก็ โอ้เที่ยง เอ้ย ห้าทุ่มยี่สิบแหละ ก็คือนั่นแหละ หนูจะให้ทุก หนูจะไม่น่าได้จะได้เขาดาวเท่าไหร่ เมื่อหนูไม่รู้ว่า น้องหนูจะดูคอนเสิร์ตถึงกี่โมง แต่ว่านั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ใช่ เป้าหมายปีหน้าขอเป็นไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีได้เลย คือเล่าให้ฟังคือ ปีหน้ามันเป็นปี ปีมะเส็งใช่ไหม ปีงู ก็มีหลายคนที่อาจจะครบรอบ ครบรอบอีกวนมาอีกหนึ่งรอบแล้ว แต่ว่าของหนูยังไม่ครบ สองรอบ รอบกว่าๆ ถ้าสองรอบต้องอายุยี่สิบสี่ ใช่ หนูก็เลยบอกว่างานขอให้ทุกคนอยู่กับหนูไปอีก สิบสอง รอบ ก็คืออีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี เราต้องอยู่ด้วยกันไปนะครับ ทุกคนต้องสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็อยู่กับหนูไปเรื่อยๆเลย โอเคไหม นั่นแหละ ให้เจอกันบ่อยๆเลย เข้าใจไหม ทุกคนต้องแข็งแรงกว่าหนู <laughs> นะคะ ไว้เจอกันปีหน้า หนูอยากให้ทุกคนได้ไปใช้เวลากับครอบครัว ไปเขาน์ดาวน์กับครอบครัว หรือว่าไปดูซีรีส์ที่ชอบข้ามปี ฟังเพลงที่ชอบข้ามปีก็ได้ โอเคไหม หนูจะให้ทุกคนได้ไปทำภารกิจที่ทุกคนคิดไว้ว่าจะทำข้ามปีนะคะ ไปใช้เวลากับคนที่ตัวเองรักนะ โอเคไหม ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดี แล้วก็น่ารักกับทุกคนมากๆเลย เหมือนที่ทุกคนน่ารักกับหนูมาโดยตลอด ไว้เจอกันใหม่ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ครับ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย เมียว